บุญทำกรรมดี สร้างบุญไว้เป็นสะพานทำทานไว้เป็นทุน การสร้างบุญไว้จะได้เป็นบันไดแก้วก้าวขึ้นไปสู่ภพภูมิที่มีแต่ความสุข มันทำบุญทำทานเอาไว้เกิดจะได้เป็นทุนเป็นเสบียง ในการเดินทางในอนาคต เมื่อก่อนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไม่ใช่เป็นที่อยู่ของเทวดาแต่เป็นที่อยู่ของพวกเนวาสิกะเทพบุตร ด้วยผลบุญที่ทำถูกทาง ปราสาทหลังใหญ่เพียงหลังเดียว ที่แวดล้อมด้วยปราสาทเล็กๆซึ่งมีอยู่ 2-3 หลังเท่านั้นก็กลายเป็นสวรรค์สำหรับคนที่ทำบุญถูกทาง มีเรื่องเล่าว่า มฆมานพมีภรรยาด้วยกัน4 คน คือ นางสุธรรมา นางสุจิตรา นางสุนันทาและนางสุชาดา นางสุธรรมาสุจิตราและสุนันทา เป็นคนที่มีจิตใจบุญกุศล นิยมชมชอบการทำบุญ เว้นแต่นางสุชาดาคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ชื่นชอบในการทำบุญ แม้นางทั้ง3 คนจะชักชวนอย่างไรก็ตาม นางก็ไม่ทำเพราะนางคิดว่าการทำบุญเป็นความสิ้นเปลืองไม่มีประโยชน์อะไรเลย สำหรับมฆมานพแล้ว เขาเห็นว่าการทำบุญเป็นต้นทุนในการไปสู่โลกสวรรค์ และก็ไม่ประมาทในการทำบุญนั้นๆด้วยการมองชีวิตนี้สั้นนัก จึงรีบขวนขวายในบุญที่จะก่อให้ไปเกิดในภพที่ดีกว่า นั่นก็คือโลกสวรรค์ มฆมานพนั้นเขามีเพื่อน32 คน ที่เป็นเพื่อนที่สนิทสนมกัน เขาจึงนำเรื่องการทำบุญอานิสงส์ของการทำบุญ ว่าทำบุญแล้วนั้นจะได้เกิดภพไหนชาติไหน เมื่อได้บอกกล่าวกับเพื่อนแล้ว เพื่อนๆซึ่งมีใจเป็นบุญเป็นทุนอยู่แล้วเดิม จึงเข้าใจว่า เรียกว่าบัณฑิตพูดกับบัณฑิตย่อมเข้าใจ แต่ถ้าไปพูดกับคนพาลแล้วต่อให้อธิบายจนน้ำลายไหลไฟดับก็ไม่มีวันโน้มใจในการทำบุญได้เลย จะอ้างนู่นอ้างนี่สารพัดสารเพ เขาได้ชักชวนภรรยาและเพื่อนๆได้ไปขุดบ่อน้ำไว้ให้ชาวบ้านชาวช่องได้อาบได้ดื่มกินกัน สร้างถนนหนทางให้ชาวบ้านได้เดินสะดวกสบาย สร้างสะพานข้ามคลองให้ได้ข้ามไปมาสะดวกสบายไม่ต้องอ้อมทางไกล และได้สร้างศาลาที่พักริมทาง และก็สอนคนเหล่านั้นด้วยหลักธรรมะอีก7ประการอีกด้วยนั่นก็คือประการที่1ให้เลี้ยงดูบิดามารดา ประการที่2ให้ความยำเกรงต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ประการที่3ให้พูดจาไพเราะสนอหู ประการที่ 4 ไม่ยุยงด้วยคำส่อเสียด ประการที่ 5 ไม่ตระหนี่ถี่เหนียวทำบุญสม่ำเสมอ ประการที่ 6 มีความซื่อสัตย์สุจริตไม่คิดคดโกง และประการสุดท้ายไม่เป็นผู้ที่มีความโกรธเป็นเจ้าอารมณ์ มฆมานพเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในศีลธรรม เมื่อตายไปแล้วก็ได้ไปเกิดในดินแดนแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ส่วนพวกเนวาสิกะไม่รู้ว่าพวกมนุษย์ที่ทำบุญ จะมาเกิดในภพของตนจึงต่างดีใจจะได้ต้อนรับน้องใหม่ ก็มีการเฉลิมฉลองดื่มกินกัน เมื่อมฆมานพพร้อมกับพวกเพื่อนๆอีก32คนมาถึงก็มีการยื่นน้ำคันธบาลให้ดื่ม แต่พวกมฆมานพก็รับแต่ทำทีเหมือนว่าดื่ม พอพวกเนวาสิกะเผลอก็เททิ้ง จนในที่สุดพวกเนวาสิกะเมาไม่ได้สติ ได้ถูกเทพองค์ใหม่สั่งให้จับพวกเขาแล้วโยนทิ้งลงจากภูเขาสิเนรุให้หมดไม่ให้เหลืออยู่แม้แต่สักองค์เดียว แล้วก็ตั้งตนปกครองบรรดาเทพบุตรที่เป็นบริวาร และขนานนามใหม่ว่าดาวดึงส์ พวกที่ถูกโยนลงมาจากสวรรค์พอมาถึงกลางเขาสิเนรุ เกิดหายเมาขึ้นมา พากันเสียอกเสียใจโทษใครไม่ได้อีกแล้ว นอกจากโทษตัวเองเมื่อหายเมาแล้วผู้ที่เป็นหัวหน้าจึงสั่งลูกน้องว่า ต่อไปนี้ห้ามดื่มน้ำเมาตั้งตัวเองเสียใหม่ แล้วพวกเขาจึงได้ชื่อว่าอสุระ หรืออสุรา ได้ดมแต่ดอกแคฝอย ซึ่งแต่ก่อนได้กลิ่นแต่ดอกปาริชาติหอมชื่นใจทุกครั้งที่ดอกต้นแคฝอยออก สร้างความเจ็บใจให้แก่ชาวอสุระยิ่งนักที่นำมากล่าวนี้จะให้เห็นความสำคัญของบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายจะต้องรีบสั่งสมเพื่อเป็นเสบียงในการเดินทางไปสู่ภพใหม่ที่ดีกว่า ผู้ที่ทำบุญนั้นสวรรค์รอรับอยู่ และหากบุญบารมีของท่านมากกว่าผู้อยู่บนสวรรค์ ท่านก็จะได้เป็นหัวหน้าในสวรรค์นั้นๆเหมือนอย่างมฆมานพส่วนพระมเหสีของพระองค์ทั้งสามก็ได้รับผลบุญนานับประการมีนางสุชาดาเท่านั้นที่ไม่สนใจในเรื่องการทำบุญ นางตายไปเกิดเป็นนางนกกระยางขาว เที่ยวยืนคอยาวอยู่หน้าหนองน้ำ คอยจับปูจับปลากินเป็นอาหาร ด้วยความสงสารเมียรักพระอินทร์จึงได้เชิญชวนให้นางนกกระยางขาวได้ขึ้นไปบนสวรรค์เมื่อเจอมเหสีทั้งสามพระองค์ก็เกิดการทะเลาะกันขึ้น พระอินทร์จึงส่งนางลงมาและก็บอกให้นางรักษาศีล นางก็ทำตาม โดยไม่จับกินกุ้งปลาที่ยังมีลมปราณอยู่เว้นแต่ปลาที่ตายแล้ว แล้วก็รักษาศีลหลายภพหลายชาติอยู่เหมือนกัน จึงได้ไปบังเกิดบนสวงสวรรค์ นี่คือการทำบุญด้วยการรักษาศีลเพราะการทำบุญด้วยการรักษาศีลนั้น ศีลนั่นแหละจะเปลี่ยนชีวิตของตัวเราให้เป็นชีวิตใหม่ที่ดีกว่า นรกสวรรค์อยู่ไม่ไกลอยู่ที่ใจนี่เอง ไม่มีอะไรในโลกนี้มีความแน่นอนยิ่งไปกว่าความตาย แม้เราจะรู้ตัวว่าเราจะต้องตายแต่หลายคนกลับทำตัวเฉยต่อความตายนั้นแทนที่จะขวนขวายค้นหาธรรมะมาประดับประคับใจกลับทำเป็นเมินเฉย เรื่องนรกสวรรค์มีหรือไม่มี หากท่านได้ฟังเรื่องพระเจ้าวิเทหราชถามพระนารทะ โดยคำถามว่า พระเจ้าวิเทหราชได้ตรัสถามว่า ท่านมีผิวพรรณงามดังเทวดา ส่องรัศมีสว่างไสวไปทั่วทั้งทิศดังพระจันทร์ ท่านมาจากไหนกัน พระนารทะได้ตอบว่า อาตมามาจากเทวโลก พระเจ้าวิเทหราชได้ถามว่า ทำไมท่านเหาะและยืนบนอากาศได้ พระนารทะได้ตอบว่าเพราะมีคุณธรรมสี่ประการ คือสัจจะธรรมะขันติจาคะ พระเจ้าวิเทหราชได้ถามว่า เทวดามี มารดาบิดามี ปรโลกมี นี่มันจริงหรือไม่ พระนารทะได้ตอบว่า มีจริงทั้งนั้นแต่นรชนผู้หลงงมงายใคร่ในกามทั้งหลาย จึงไม่รู้ปรโลก พระเจ้าวิเทหราชได้ถามว่า ถ้าท่านเชื่อว่าปรโลกมีจริงสถานที่อยู่ในปรโลกของเหล่าสัตว์ผู้ตายแล้วก็ต้องมี ขอท่านจงให้ทรัพย์500กหาปณะแก่ข้าพเจ้าในโลกนี้ ข้าพเจ้าจะให้ท่าน 10,000 กหาปณะในปรโลก พระนารทะได้ตอบว่าอาตมาภาพรู้ว่า มหาบพิตรทรงมีศีลทรงรู้ความประสงค์ของสมณพราหมณ์ อาตมาภาพก็จะให้มหาบพิตรทรงยืมสัก500กหาปณะ แต่มหาบพิตรหยาบช้า ทรงจุติจากโลกนี้แล้วจะต้องไปเกิดอยู่ในนรก ใครจะไปทวงทรัพย์ 10,000 กหาปณะในปรโลกได้เล่า ผู้ใด ในโลกนี้เป็นผู้มีศีลธรรมประพฤติชั่วเกียจคร้าน มีกรรมอันหยาบช้า บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่ให้หนี้ในผู้นั้นเพราะจะไม่ได้ทรัพย์คืนมาจากคนเช่นนั้น ส่วนบุคคลขยันหมั่นเพียรมีศีลรู้ความประสงค์คนทั้งหลายแล้ว ย่อมเอาโภคทรัพย์มาเชื้อเชิญเอง ด้วยคิดว่าผู้นี้ทำการงานเสร็จแล้ว พึงนำมาใช้คืนให้ขอถวายพระมหาบพิตรเสด็จไปจากที่นี้แล้วจากทอดพระเนตรเห็นพระองค์เองอยู่ในนรกนั้นซึ่งถูกการุมยื้อแย่งฉุดคร่าอยู่ ใครเล่าจะไปทวงทรัพย์ 10,000 กหาปณะในปรโลกกะมหาบพิตรได้ ผู้ตกอยู่ในนรกถูกฝูงกาฝูงแร้งฝูงสุนัขรุมกัดกิน ตัวขาดกระจัดกระจายเลือดไหลโสมได้ ในโลกันตนรกนั้นมืดที่สุดไม่มีพระจันทร์และพระอาทิตย์ โลกันตนรกมืดมิดตื้ออยู่ทุกเมื่อน่ากลัวกลางคืนกลางวันไม่มีปรากฏ ผู้ต้องการทรัพย์จะพึงเที่ยวไปสถานที่นั้นได้เล่า ในโลกันตนรกนั้นมีสุนัขสองเหล่าคือด่างและดำ ล้วนมีร่างกายกำยำล่ำสันแข็งแรง ย่อมพากันมากัดกินผู้ที่จุติจากมนุษย์โลกนี้ ไปตกอยู่ในโลกันตนรกด้วยเมืองเหล็ก ใครเล่าจะไปทวงทรัพย์ 10,000 กหาปณะ ในนรกอันร้ายกาจพวกนายนิรยาบาลชื่อว่า การูปกาละผู้เป็นข้าศึกพากันเอาดาบและหอกอันคมกริบมาสับฟันทิ่มแทงนรชนผู้กระทำกรรมชั่วไว้ในภพก่อน ใครเล่าจะไปทวงทรัพย์ 10,000 กหาปณะในโลกันตนรกมีหาฝนต่างๆชนิดคือหอกดาบแหลมเหลามีประกายวาวดังฐานเพลิงตกอยู่บนศีรษะสายอัศนีศิลาอัญโชน มีลมร้อนมีต้นงิ้ว สูงเทียมเมฆเต็มไปด้วยน้ำคมกริบกระหายเลือดมนุษย์ แม่น้ำเวตรณีน้ำเป็นกรดแสบร้อนยากที่จะข้ามได้ ดาดาษไปด้วยบัวเหล็กใบคมกริบไหลอยู่ พระราชาได้ฟังจบเกิดความกลัวขอให้ท่านพระนารทะเป็นที่พึ่ง เหมือนหนึ่งน้ำสำหรับแก้กระหายในเวลาร้อนก็เป็นที่อาศัยของมหาสมุทร หากท่านได้ฟังเรื่องนี้แล้วท่านยังคิดว่าเป็นเพียงเรื่องหลอกเด็ก ก็ไม่รู้จะพรรณนาให้ท่านผู้ได้ฟังได้รู้อย่างไร แต่ถ้าคนมีปัญญาคิดตาม ก็ย่อมจะไม่ประมาทในภพหน้าอย่างแน่นอน สิ่งที่ได้นำมาเสนอนี้เป็นเรื่องที่นำมาจากพระไตรปิฎกซึ่งเป็นคัมภีร์ที่มีหลักฐาน และมีความเป็นมาตามพระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ ดังนั้น เมื่อมนุษย์รู้อยู่ว่า อนาคตที่เรารออยู่ก็คือความตาย แล้วเราจะมัวเมานั่งเหม่อลอย รอคอยความตายทำไมเล่า ทำไมเราไม่เตรียมเสบียงเดินทางสู่ภพใหม่ที่รอเราอยู่ข้างหน้า อย่าให้ใครมาบอกเราเลยว่านรกสวรรค์มีจริงหรือไม่มีจริง เพราะนั่นไม่ใช่หน้าที่ของมนุษย์เรา หน้าที่ของมนุษย์เราก็คือ ทำดีให้ลูกหลานดู อย่าให้ลูกหลานเอาแบบอย่าง ดังนั้นคนที่เห็นนรกมาบอกคนที่ไม่เคยเห็นไม่เคยไปให้เห็นตามนั้นยากมาก แต่ถ้าจะถามว่าแล้วนรกนั้นมีไหม คนที่เห็นก็จะตอบทันทีว่ามี ส่วนคนที่ไม่เคยเห็นจะปฏิเสธในใจทันทีว่าไม่มี เหมือนอย่างผู้ที่ได้พูดนี้ไม่เคยไปอเมริกา แต่คนที่ไปอเมริกามาแล้วเขาบอกว่าอเมริกามี เราก็ไม่เคยไปอเมริกาจะปฏิเสธว่าไม่มีก็ไม่ได้ ดังนั้น สิ่งที่ไม่มีอาจมีก็ได้ สิ่งที่คิดว่ามีอาจจะไม่มีก็ได้ จงใช้นิสัมมะกรณังเสยโย ใคร่ครวญก่อนแล้วค่อยเชื่อ ยิ่งคำถามที่ว่านรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ เป็นคำถามที่เป็นยอดฮิตไม่มีวันตกยุคนั่นก็คือคำถามที่ว่านรกสวรรค์มันมีจริงหรือว่าเป็นเรื่องที่หลอกกันให้เกิดความกลัวไม่กล้าทำบาป คำถามนี้ มีวาทะทะเลาะกันมาก็มากมาย บางคนย้อนถามคนตอบว่า ท่านเคยตายหรือจึงรู้ว่านรกสวรรค์มีจริง อารมณ์ผู้ตอบก็เริ่มเปลี่ยนเป็นคำถามทันที สุดท้ายก็จะเกิดการวางมวยกันขึ้นหรือไม่ก็จะทะเลาะกันกลายเป็นปัญหาบาดหมางกันเลยก็มี แต่จะขอชี้ให้เห็นว่าคนที่เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริงมักจะอายุยืนเพราะไม่เกิดความประมาทในชีวิตแต่คนที่ไม่เชื่อพูดอย่างไรก็บอกว่าไม่เชื่อ บางคนบอกให้อมโบสถ์มาพูดก็ไม่เชื่อเป็นซะอย่างนั้น แต่คนพวกนี้มักจะมีความกลัวแต่ข่มตัวเองว่าไม่กลัว คือหลอกตัวเองนั่นเอง ที่ว่าคนเชื่อมีอายุยืน เพราะเมื่อเชื่อแล้วก็ไม่ต้องคิดมากเพราะเชื่อแล้ว แต่คนที่ไม่เชื่อจะคิดมาก จะมีคำถามหลอกหลอนตัวเองตลอดเวลาว่ามีจริงหรือไม่มีจริง แม้จะไม่เชื่อแต่ก็ยังไม่กล้าปฏิเสธว่า ไม่มีเต็มร้อย กลายเป็นเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็เลยกลายเป็นปัญหาว่านรกสวรรค์มีจริงหรือไม่มีจริงจนถึงทุกวันนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม จะไม่ขอพรรณนาถึงนรกเป็นอย่างไรสวรรค์เป็นอย่างไร แต่อยากจะบอกท่านที่ได้ฟังเรื่องเชื่อหรือไม่เชื่อนี้ว่าสิ่งบางอย่างที่เราเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เราคิดว่าจะต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ จงจำไว้เถิดว่า วันนี้มี วันพรุ่งนี้ก็ต้องมี ทั้งๆที่เราอาจจะไม่มีโอกาสเห็นวันพรุ่งนี้ก็เป็นได้ เราอาจตายก่อนก็ได้ หรือตายคืนนี้ก็เป็นไปได้ แต่วันพรุ่งนี้แม้ไม่มีเรา มันก็จะปรากฏเหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่เราคิดว่ามี อาจจะไม่มีก็ได้ ขอท่านได้เชื่อเถิดว่า แม้เราไม่เคยตาย แต่เราก็หนีพ้นความตายไปไม่ได้ เพราะความตายมันมีอยู่ทั่วทุกหัวระแหง ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ถ้าท่านไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ วันหนึ่งอาจจะเสียดาย แต่มันก็จะสายเกินไป สำหรับความเชื่อนรกสวรรค์ แม้ว่าวันนี้ยังไม่เชื่อว่าภูมินรกสวรรค์มีจริง แต่ก็วันไหนถ้าจิตใจเราวุ่นวายสับสน หรือหม่นหมองไม่สบาย ไม่มีความสุข นั่นแหละคือนรกในใจ แต่ถ้าวันไหนจิตใจสุขสดชื่นสมหวัง ทำอะไรก็สมหวัง จะนั่งจะเดินก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ นั่นแหละคือสวรรค์ในใจ เรียกว่าขึ้นสวรรค์ทั้งเป็น หรือตกนรกทั้งเป็น แล้วอยากให้ตกนรกหรือขึ้นสวรรค์กันล่ะ